สวัสดีครับ ผมชายครัวเถื่อนนะครับ ช่อง Crazy Paradise นะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วได้ทดลองประกอบ Aerox คันนี้ไปเป็นรถขายแฮมเบอร์เกอร์นะครับนะรูปตัวอย่างอ่ามีรูปตัวอย่างให้ดู ไอ้รถคันนี้ มีคนถามว่ามันรับน้ำหนักได้ยังไง แล้วก็กล่องแฮมเบอร์เกอร์ที่กล่องขายของอ่ะที่เอาไปขายมันเป็นยังไงนะครับ คือจริงๆแล้วมันผมขายแฮมเบอร์เกอร์จริงมันมันขายได้หลายอย่างเผื่อเผื่อเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหา ธุรกิจเล็กๆทำนะครับ วันหยุดหรือว่าจะทำเป็นประจำก็ได้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ เอาไป apply ใช้กันนะครับ มาดูรายละเอียดกันเวลานะครับ คือโจทย์ของผมคือเอาทุกอย่างไปด้วยมอไซค์ให้ได้ด้วยมอไซค์คันเดียวแล้วคนเดียวสามารถประกอบได้นะครับ อ่ะมาดูรายละเอียดกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยผม หาเหล็กมาใส่ก่อนนะครับ แต่คราวนี้รถผมมันคันนี้เป็น Aerox อ่ามันจะมีเหล็กที่มันไม่สวยอยู่ที่มันเอาไว้ติดกล่องสมัยก่อนซื้อมานะถอดขายทิ้งมาแล้ว แต่เหล็กอันเนี้ยเหล็กอันนี้สวยผมผมชอบเวลามัน ไม่ได้ไปขายของมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ แล้วก็มันจะมีก็วิธีการยึดวิธีการยึดเหล็กตัวนี้นะครับ กับอ่าว่าซื้อที่ไหนเนี่ยมีใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ปักหมุดใต้คอมเมนต์นี้นะครับ อ่ามาดูกันนะครับรายละเอียดก็คือ หลักๆคือมันมันมันไปรับที่โช้คและรับใต้เบาะความแข็งแรงค่อนข้างเยอะ สัปดาห์แล้วผมลองขับไปขายเกือบยี่สิบกิโลนะครับ มันก็รับน้ำหนักได้ แล้วก็เราจะยึดยึดกล่องกับ ไอ้รูสี่รูนี่ครับ รูสี่รูนี้ อุปกรณ์การยึดของผมจะจะง่ายหน่อยผมใช้แค่ ผมใช้แค่น็อต น็อตประมาณนี้นะครับ อ่าสี่ตัวเป็นจุดยึดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็ตัว T เบอร์สิบแล้วก็ อ่าไขควงแบนนะครับให้ไขควงแฉก มาดูกล่องกันนะครับ เดี๋ยวจะดูขั้นตอนการตัดกล่อง นี่ครับกล่อง เดี๋ยวเดี๋ยวยึดแล้วแล้วแล้วมาดู detail นะครับ อ่ายกง่ายๆนะครับ คนเดียว คนเดียวทำงานได้นะครับ อ่า นี่ครับ ปึ๊บ อ่าสามารถทำงานคนเดียวได้ มาดูรายละเอียดในกล่อง จุดยึดของผมนะครับก็เป็นจุดยึดง่ายๆ เจาะรูไว้เฉยๆอย่างนี้เลยนะครับ เจาะรูไว้เฉยๆ แล้วก็ ใช้น็อต หมุนเข้าไปเลยนะครับ ก็ยึดธรรมดา แต่วิ่งไกลอาจจะใช้แหวนกันคลายนะครับ แล้วก็ โอ้ย ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ใส่รูแรกเข้าไปนะครับ ตัวที่อุบิเหตุเมื่อกี้ เผลอเผลอ <laughs> ก็ขันหลวมๆไปของผมขันหลวมๆไป เนี่ยครับ ปึ๊บ มันจะยากตอนหารูนิดนึง เล็งแล้วครับไม่มีอะไรมากขั้นตอนนี้ ล็อกไปสี่รู โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อเพื่อเป็นการข้ามขั้นตอนนะครับเดี๋ยวเทปมันจะยาวไป มาดูรายละเอียดกล่องกันดีกว่าว่ากล่องมันเป็นยังไง สมมติว่าเรายึดยึดสี่รูนี้ไปแล้วเนาะ ยึดสี่รูนี้ไปแล้วเนี่ยกล่องอันเนี้ยของผม ผมเนี่ยขายแฮมเบอร์เกอร์นะครับขายแฮมเบอร์เกอร์ กล่องผมเลยได้ผมเลย เซ็ตขนาดไว้ที่ไม่ใหญ่มาก ขนาดกล่องผมคือสี่สิบห้าคูณสี่สิบห้าเซนนะครับสูงสี่สิบห้าเซน ก็มีมีชั้นวางของด้านบน เผื่อเอาไว้ตั้งพวก prop หรือว่าพวกถุงต่างๆนะครับ อ่าวัสดุที่ใช้ผมใช้ โอ เอส บี board น้ำหนักจะเบา อ่าผมใช้ โอ เอส บี board นะครับก็ตกแต่งนี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ create กันได้เต็มที่ create กันได้เต็มที่ส่วนบานพับ แล้วก็ถ้าเกิดจะเปิดทั้งสี่ด้านก็ได้นะครับใช้บานพับตัวนี้เหมือนกันคือ คือข้อดีของบานพับตัวที่ผมเลือกใช้เนี่ยมัน มันปิดขึ้นมามันก็ล็อกได้ระดับหนึ่ง แต่มันก็ล็อกไม่แน่นหรอกครับ อ่าได้ระดับหนึ่งแล้วก็ พอเปิดปุ๊บมันจะมันจะ fix เป็นร้อยแปดสิบ ไม่ต้องมีเชือกโยงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ถ้าเกิดว่าเป็นบานพับผีเสื้อเนี่ย มันต้องใช้เชือกโยงมันจะดูเกะกะนะครับของผมก็เปิดสามด้านนะครับ อันนี้วัสดุเป็นไม้ยางพาราอัตสารนะครับ ไม้ยางพาราอัตสารต้น เสาเป็นไม้นะครับผมผมใช้ไม้เศษๆที่ผมมีอยู่นะไม้โอ๊ก อ่าก็แล้วแต่เลยวัสดุคือ ฟังก์ชันประมาณนี้เพื่อนๆคงดูออกว่าประมาณนี้ถ้าเกิดจะทำก็คือ ไม่ได้ยากไม่ได้ยากเลย แล้วสามารถขายได้จริงเพราะสัปดาห์แล้วผมขายมาแล้วผมลองลองไปขายจริงมาแล้วนะครับ ก็ ลองดูนะครับส่วนวิธีการเก็บของผมเนี่ยผมจะ ปิดทั้งหมด ตอนไปเนี่ยผมจะปิดปิดทั้งหมดไป แล้วก็ใช้ตะข่ายคลุมเอานะครับ ผมใช้ตะข่ายคลุมเอาง่ายๆก่อนแต่ว่าจริงๆเดี๋ยวพอเพื่อนๆทำแล้วเนี่ยมันจะแบบเซตเป็นของตัวเองอ่ะมันก็จะแบบ รู้ว่าเราต้องใช้อะไรเพิ่มตรงไหนอะไรเงี้ย อุปกรณ์ก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆจนกว่ามัน จะลงตัวในแบบของเรานะครับพวกรถพวกนี้ นี่ผมก็ใช้เกี่ยวเกี่ยวที่ตะขอนี่เลย อ่า เกี่ยวที่ตะขอ แล้วมาเกี่ยวที่ฝาท้ายนะครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ก็ไป ไม่ร่วงนะครับ ไม่ร่วงสัปดาห์แล้วผมขับไปกลับ ยี่สิบ กิโลอยู่ ส่วน อี พี นี้อาจจะเป็นการแนะนำเรื่องการติดกล่องนะครับ ว่ากล่องมันติด Aerox ยังไงนะครับทำยังไงครับ เพื่อนๆถ้าเกิดไปทำแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ดูในคอมเมนต์บ้างส่งมาให้ดูบ้างนะครับว่า อ่า create ไปแบบไหนนะครับเผื่ออยากมีเพื่อนขายเผื่อจัดเป็น festival ขาย ของกินด้วยมอไซค์กัน ส่วน อี พี ต่อไปอ่ะ อี พี ต่อไปเนี่ย ผมอาจจะแนะนำว่าการจัดพื้นที่ของกล่องในการออกไปขายเนี่ยจัดยังไงตั้งร้านแบบไหนนะครับ รอ อี พี ต่อไปนะครับผม อี พี นี้ก็ลองทำกล่องกันดูก่อนนะครับสำหรับคนที่สนใจ อ่ายังไงก็ถ้าเกิดผ่านมาแถวหมู่บ้านพานุรังสีนนทบุรีแล้วฝากอุดหนุนกันได้นะครับ Burger X นะครับ ขายคู่กับ สโมคาเฟ่คอฟฟี่แฮนด์คราฟนะครับ เป็นกาแฟ เมสค่อนข้างจะ special นิดนึงนะครับ ของร้านกาแฟที่เปิดขายคู่กัน แวะทักทายกันได้นะครับ ขายทุกวันอาทิตย์นะครับบ่ายโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะครับ หน้าปากซอยพานุรังสีเจ็ดนะครับ บางกรวยนะครับผมหมู่บ้านสอพานุรังสีนะครับ สำหรับ อี พี นี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์หรือว่าอยากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วถ้าเกิดมีความก้าวหน้ายังไง ผมจะ อัปเดตให้เป็นระยะระยะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ติดตาม แต่งเส้นสี่ร้อยดีจากสี่ร้อยวันที่ขอช่วงนี้ขอพักนะครับทำอาหารกินขายเบอร์เกอร์สักพักนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ